สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรมครับผม ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี บริษัทญี่ปุ่นจะออกมารายงานผลประกอบการในปีงบประมาณที่ผ่านมา ซึ่งสิ้นสุดลงในวันที่ 31 มีนาคม และล่าสุด โตโยต้าผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากประเทศญี่ปุ่น รายงานว่าในปีงบประมาณที่ผ่านมา บริษัทประสบความสำเร็จในการทำกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะอะไรมาฟังกันครับ โดยทั่วไปแล้ว ปีงบประมาณของบริษัทญี่ปุ่น จะเริ่มต้นในเดือนเมษายน และสิ้นสุดในเดือนมีนาคมครับ ดังนั้นบริษัทใหญ่ๆของญี่ปุ่น จะออกมาแถลงผลประกอบการประจำปีในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งนับเป็นเดือนที่ 2 ของการเริ่มปีงบประมาณ สำหรับโตโยต้าประเทศญี่ปุ่นที่น่าสนใจ คือการประกาศความสำเร็จในการทำกำไรสูงสุดนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท โดยมีกำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 2.99 ล้านเยน หรือราว 2.3 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรที่พุ่งสูงนี้ส่วนหนึ่งมาจากการอ่อนค่าของเงินเยนทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นบางส่วน แต่ปัจจัยหลักมาจากยอดขายรถยนต์ในช่วงที่ทั่วโลกกำลังฟื้นตัวจากโควิดทำให้ยอดขายพุ่งทะยานทุกภูมิภาคยกเว้นในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกำไรจากยอดขายนอกญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นถึง 23.9% ในปีที่ผ่านมาโตโยต้ายังรักษาความแข็งแกร่งของอัตรากำไรต่อคันที่สูงกว่าค่ายรถหลักๆ อย่างนิสสัน ฮอนด้า โฟล์คสวาเกนได้ดีอยู่ครับ ซึ่งโตโยต้าได้ให้เครดิตเรื่องนี้จากการพัฒนาเป็นเวลาหลายปี โดยเฉพาะสถาปัตยกรรม Toyota New Global Architecture หรือ TNGA ที่เริ่มใช้งานในปี 2012 ทำให้มีการใช้ชิ้นส่วนร่วมกันมากขึ้น ไปจนถึงการปรับปรุงสายการผลิต และอื่นๆ ส่งผลให้กำไรต่อคันจาก 1,060 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2012 เพิ่มขึ้นเป็น 1,731 ดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาในด้านอื่นๆอีกมาก เช่น การจัดการด้าน supply chain การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละภูมิภาค ไปจนถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ ซึ่งผลลัพธ์คือจุดคุ้มทุนที่ลดลง โดยในปี 2021 จำนวนยานยนต์ที่ต้องขายให้ได้ เพื่อไปถึงจุดคุ้มทุน ลดลง 30-40% จากปี 2008 และมีส่วนแบ่งมากขึ้นในตลาดหลักรวม 11 ประเทศ สำหรับแผนธุรกิจในปีนี้ โตโยต้าตั้งเป้ายอดขาย 9.9 ล้านคันทั่วโลก เพิ่มขึ้น 4.1% จากปีก่อน และคาดว่าจะเป็นยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทุกประเภทรวมกันที่ 3.07 ล้านคัน เพิ่มขึ้น 13.6% โดยเป็นรถ EV แบตเตอรี่ 95,000 คัน เพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าเลยทีเดียว โดยเมื่อต้นเดือนเมษายน โตโยต้าเพิ่งเปิดตัว bZ4X รถยนต์ไฟฟ้า 100% นอกจากนี้ยังมีแผนเปิดตัวรถ EV Lexus RC ในช่วงฤดูหนาวของญี่ปุ่นอีกด้วย ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้ภาคการผลิตจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนบ่อยครั้งจะเป็นอย่างไรต่อไป ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนขาดตลาด ชิปขาดแคลน ล็อกดาวน์ในจีน ไปจนถึงราคาวัตถุดิบที่พุ่งสูง เพราะบ้านเราก็มีซัพพลายเออร์ของโตโยต้าหลายรายเช่นเดียวกันครับ และสำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ